หญิงหรือชายเป็นผู้บริหารทำงานได้ดีกว่ากันถ้าในรัฐบาลนี้ผมฟันธงเลยว่า นายกรัฐมนตรีหญิงคนนี้ไม่ผ่าน ผู้ชายเท่านั้นถึงจะดีกว่า แต่อาจจะใช้คำที่ให้เกียรติหน่อยว่า lady first but gentleman before ผู้หญิงก่อนไม่ได้ครับเพราะว่าดูเนี่ยท่านประธานน้ำท่วมน่านอย่างเงี้ยนายกคะน้ำท่วมน่านอ๋อยังไปช่วยไม่ได้นะคะยังไม่ได้ถวายสัตว์ค่ะ น้ำท่วมเชียงรายคนจะตายอยู่แล้วยังไปช่วยไม่ได้รอก่อนนะยังไม่ได้แถลงนโยบายค่ะ ตอนนี้น้ำท่วมเชียงใหม่ยังไปไม่ได้นะเดี๋ยวต้องไปถามพ่อก่อนค่ะ
มันมันมันมีคนแถวเวียงพิงยกมือประท้วงเนี่ย นี่ทำไมพูดช้าน้ำท่วมปากหรือยังไงครับ
ยอหัตถา ไวยสาท่านประธาน
อยากให้อ้าปากให้เร็วกว่านี้หน่อย
ท่านประธาน การใส่ร้าย ซึ่งเป็นบุคคลที่เป็นเบอร์หนึ่งของสยามประเทศ
ผม อ่าควรจะควรจะคิดได้ได้ก่อนแล้วค่อยลุกขึ้นมานะ
ผมผมว่าท่านท่านนั่งแต่ครับท่านนั่งแต่ครับ
ท่านประธานครับ ผมขอบอกท่านประธานก่อนนะครับว่า ท่านนายก ท่านเป็นคนเจียงใหม่อยู่
อันนี้เป็นเสียงท่านหรือพันธมิตรให้เสียงครับ
เป็นคนเจียงใหม่ บ้านอยู่สักกะแปงดินแดนแห่งความสุขความสำราญ
เสียงเดิมกลับมาแล้ว
ครับ ที่สำคัญท่านเป็นห่วงครับเจียงใหม่ น้ำท่วมเป็นน้ำผ่านบ่ใช่ว่าน้ำขังอยู่เมินแต่ประการใดพอไหลจากปิงมากับมาสู่วังมาสู่แม่วังนะครับลำปางลงไปน่านไปปูดกับบ้านเพชรบ้านนครสวรรค์ก็กำเดียวครับ แล้วก็เคยบอกไปแล้วว่าเป็นน้ำผ่าน บ่ใช่เป็นน้ำขัง จะมาก้าวหาท่านนายกซึ่งเป็นคนที่มีน้ำใจกว้างยิ่งกว่าแม่น้ำคลองหลอดของผมเนี่ย
คลองหลอดเริ่มจะเน่าอีกแล้วเนี่ย
แม่น้ำปิง น้ำปิงไหลลังดังรักที่ท่านอุ๋งอิงอุ๋งเป็นผู้ที่อยากจะให้คนเจียงใหม่ ได้มีความสุขกับการเลิงลื่นเพื่อเตรียมรองรับงานเทศกาลลอยกระทงที่จะมาถึง ท่านเตรียมการทุกอย่างไว้หมดแล้วครับท่านสมชาย
อ๋อเข้าใจแล้วท่าน ที่น้ำท่วมนี่ท่านก็รอให้มันท่วมเพื่อที่จะได้ลอยกระทงได้สะดวก
ถูกต้องครับ
โอ้ เป็นวิสัยทัศน์ท่านประธาน
ครับ
สุดยอด
ในฐานะเจ้ากระทรวงวัฒนธรรมท่านเตรียมการไว้หมดเดี๋ยวนี้พฤศจิกากันลอยกระทงแล้ว
อ่าโอเคโอเคงั้นเชิญ
ครับ
ครับ
นั่งนั่งนั่งเถอะครับนั่งเถอะครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวครับท่านประธานครับ
โอ้
ครับ
ท่านประธานควรจะเชิญผมนั่ง
ฮะ อ่าอ่าเป็นเป็นหน้าที่ผม
ทำหน้าที่เลยเถิด
ครับ ครับ
อู้ก่อนเลยขอบ
ครับครับ ฮะ
เลยเขตของความรู้สึกของคนสยามจะฮับได้
อ่า เดี๋ยวผมผมบอกท่านแล้ว
ครับ
เชิญเชิญท่านนั่ง
ทำหน้าที่อย่างนี้
ครับ
ท่านประธานไม่อยู่ในสภาได้อย่างไร
ครับ
ผมบอกก่อนนะครับท่านประธานครับถ้ามีการกล่าวหาอีก
ยังไงครับ
ผมจะนั่งครับ
โอ้ทำทำจะขึงขังคิดว่าจะไม่ยอม นั่ง
ขอบพระคุณครับท่านประธานที่
นะ ฮะ
ควบคุมบรรยากาศสภาแห่งนี้เรียบร้อยคือต้องถามพ่อก่อนแล้วพ่อผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะท่านประธานนี่บ่งบอกให้เห็นอย่างชัดเจนว่าผู้ชายแน่นอนที่สุดต้องดูแลบ้านนี้เมืองนี้ได้ดีกว่าอยู่แล้วเป็นผู้บริหารหญิงเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงเนี่ย ความมั่นใจในตัวเองมีไหมไม่มี มีที่ไหนเล่าสมัยท่านนายกเศรษฐีทวีหนี้สินท่านแถลงข่าวท่านมาคนเดียว แต่นายกรัฐมนตรีของเราเนี่ย นายกมาดามแพรเราเนี่ย ไม่ได้มาคนเดียว
มากี่คน
โอ้ยรัฐมนตรีหัวงอกหัวดำ ไม่ยืนสับลาบอยู่
ยืนยังไงช่วยอธิบาย
ยืนเป็นแถว
อ๋อ
มายังมายังมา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 พอแล้วนี่มาเต็มแล้วถึงแถลงข่าว นะประเด็นไหนก็มามามาเอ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 า
เกี่ยวกับใครคนนั้นก็พูดไป
ผู้คนนั้นก็พูดไปผู้หญิงบริหารบ้านเมืองได้ดีไหมได้ครับบริหารบ้านเมืองได้แต่ว่ามันไม่ดีสู้ผู้ชายถ้าว่าณปัจจุบันนี้นะครับเพราะอะไรเพราะผู้หญิงเนี่ยจิตใจบางทีโลเลไม่แน่นอนท่านประธานเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นเหมือนกับผู้หญิงบางคนนะท่านประธานคบกับเราอยู่ดีๆวันดีคืนดีเราก็รักจริงหวังแต่งมาบอกเลิกเราซะอย่างนั้นน่ะ
อ่า
แล้วเหตุผลเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยเหตุผลก็เหตุผลอันเดียวทำไมเลิกกับพี่เพราะพี่ดีเกินไป ฮะ
โอ้เราดีซะขนาดนี้
ก็นั่นนะสิครับเพราะฉะนั้นอยากจะบอกหนุ่มๆทั้งหลายนะคบกับใครก็แล้วแต่อยากจะแต่งงานด้วยนี่จัดให้หนักจัดให้เต็ม แล้วก็ถามผู้หญิงว่าพี่เลวพอหรือยังนะ
อ่า อย่าดีเกินไป
อย่าดีเกินไปมันจะได้ไม่เลิกนี่คือความความจิตใจของสุภาพสตรีท่านประธานที่เคารพครับ
นี่ นี่ ที่เราอยู่กันมาได้นี่เพราะท่านเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ
แล้วผู้ชายเราเนี่ย โดยทั่วไปเราคบกับใครเราก็จริงใจมากๆผมเอง เคยอกหักหลายๆท่านเคยอกหักแต่ผู้ชายอกสามศอกเวลาอกหักแล้วเราไม่ฟูมฟายเราไม่ร้องไห้ แต่บางคนเนี่ยครับใช้คำกรแบบนี้เลยประกาศเลยอกหักก็อกหัก เมื่อรักกันไม่ได้ก็ไม่รัก ไม่เห็นจักเกงการสถานไหน ไม่รักกูกูก็จักไม่รักใคร เอ๊ะน้ำตากูไหลทำไมลือ ร้องไห้ครับท่านประธานครับ
ครับอันนี้ท่านแต่งเองหรือกรของใครครับ
ก่อนลอกเข้ามาครับท่านประธาน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านประธานครับก็อยากจะเรียนว่าผู้นำเรานี่จิตใจต้องมั่นคงต้องหนักแน่นเชื่อมั่นในตัวเองไม่ต้องไปถามใครหรอกแสดงฝีมือออกมาเลยนะครับต่อมาท่านประธานครับ การบริหารบ้านเมืองนั้นนี่ถ้าบริหารด้วยความด้อยประสบการณ์ไม่ได้ priority ลำดับก่อนหลังอะไรก่อนอะไรหลังเนี่ย มันต้องรู้ปัญหานี่มันมีให้ทำให้แก้ร้อยแปดท่านไปทำเรื่องที่ร้อยเก้า ค่าไฟท่านไม่ลดค่าน้ำมันท่านไม่ลด ท่านไม่แก้ ค่าค่าครองชีพแพงไม่แก้ไปแก้อะไรรัฐธรรมนูญ มันไม่มีความจำเป็นอะไรเลยตอนนี้พี่น้องประชาชนก็เลยกลายเป็นคนมีโรคสองใบ คือโรคจิตกับโรคประสาท เป็นอย่างนั้นนะท่านประธาน นะฮะ แล้วท่านก็บอกว่าเวลาผู้สื่อข่าวถามท่านนายกเรื่องน้ำท่วมอะไรอ๋อเรากำลังถอดบทเรียนอยู่ค่ะ ถอดบทเรียน น้ำท่วมปีห้าสี่ก็ถอดบทเรียน ถอดบทเรียนมาเรื่อยๆตอนนี้บทเรียนเนี่ย มันกองพะเนินเทินทึกผมว่าเอาบทเรียนที่ถอดมานี่กองไว้ แล้วเอารัฐมนตรีทั้งคณะเนี่ยไปวางแล้วเผาให้สิ้น เผาไปเลย
คิดว่า
จะได้
จะถอดรัฐมนตรีทั้งหมด
นะเผาเลยเอาบทเรียนเนี่ยมาถอดเผาเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านประธานที่เคารพครับเอาอย่างนี้ครับง่ายๆถ้าหากว่าไม่ไหวจริงๆนะ ท่านก็ไปเถอะผมว่า เอาหมูเด้งมายังจะเด้งดึงเด้งดึงมากกว่านี้ เศรษฐกิจจะดีโอ้ยท่านประธานตอนนี้ทุกอย่างอ่ะ หมูเด้งอ่ะรู้ไปทั่วโลกเลย แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ต่างชาตินี่ให้ความสนใจมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย คือผมว่านะ อย่างหมูเด้งเนี่ยก็ยังทำประโยชน์ได้มากเพียงแต่ เราคนที่มีหน้าที่บริหารบ้านเมืองเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่านี้ผมจึงมีความคิดเห็นว่าณวันนี้ยังไงยังไงผู้ชายน่าจะมาบริหารได้ดีกว่าผู้หญิงด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ ทางพรรคฝ่ายค้อนท่านสมชายหนองฮีนะครับน่าจะเห็นว่าฝ่ายค้อนก็อาจจะอยากได้ผู้ชายนะครับเพราะตอนนี้รัฐบาลบริหารโดยผู้บริหารผู้หญิงอยู่นะครับในฐานะประชาชนนั้นไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับที่จะมาบริหารประเทศก็เป็นความหวังกับประชาชนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สภาทอล์คปิดประชุมครับ
ผู้หญิงเนี่ยมีพลังงานมากกว่าผู้ชายครับท่านประธานครับ
ดูยังไงครับ
ดูที่หน้าห้องน้ำครับ
บอกได้เหรอ
ป้ายเขียนไว้เลยครับห้องน้ำผู้ชาย M E N เหม็น
ที่ออกเสียงแบบนี้นะ
ครับแต่ผู้หญิงเนี่ย W O M E N วูเหม็น
มันเหม็นกว่าเหรอ
เหม็นกว่าครับนี่คือพลังงานที่ผู้หญิงมีมากกว่าผู้ชายครับท่านประธานครับ
โอ้โห
แล้วเวลาไปฉี่ตามข้างทางเวลาไป ทัศนาจรหรือว่าครม.สัญจรนะครับท่านประธาน ผู้หญิงเนี่ยฉี่ไกลกว่าผู้ชายครับ
เอาเราไปเอาอะไรไปวัดอะครับ
เอาตลับเมตรวัดมั้งครับท่านประธาน คือลงรถได้ผู้ชายถกรูดซิปก็ฉี่ตรงนั้นเลย แต่ผู้หญิงนี่ต้องวิ่งลัดป่ากล้วยป่าอ้อยเขาไปฉี่นะครับท่านประธาน
โอ้
สภาทอล์ค